เนี่ย
ยังไม่ได้เล่นค่ะ
แล้วมันทำไมลงกูอีกแล้วเนี่ย
Wait a minute.
เฮ้ย อะไรบินอยู่หน้าต่างวะเนาะ
เฮ้ย
แมงวันแมงวัน
ชั้นบนเปล่าวะบนหัว
ระวัง
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เราอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย โอ้ยมีอยู่ใต้เราแล้ว
พอแตกแล้ว
ใต้บ้าน-44
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไปมีคนเข้ามา ตรงนี้
น้องอีกหนึ่ง
ไหนวะไป
ออกเทนอยู่ข้างล่างตาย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 หมด
ไปก่อน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกที่หนึ่ง
ไผ่อีก
อีกที่หนึ่งที่หนึ่ง
โอ้ย นี่ห้องเดิมห้องเดิม ตึกเดิม
กูฮิวได้กูฮิวได้ไหม
กูอยากฟาร์ม กูไม่อยากเอาของกูเพิ่งฆ่ามันเนี่ย
กูลืมไปว่ากูไปเล่นจิ๊บแล้วนี่หว่า เฮ้ยยัดปะวะ เฮ้ยยัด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  นี่ เกาะขาวเกาะขาว เกาะแตกคนนึงตรงนี้ โอ้ใจเย็นใจเย็น
พยัด
อือหือ
ขอบม่วงขอบม่วง
Hello, motherfucker.
ขอแตกตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
เลยครับ
โอ้ตรงกูตรงกูแตกแล้ว
น็อก
สวย
เดี๋ยวกูชุบโน่ไป เฮ้ยมา
กูเหลือกระสุนอยู่นัดเดียว
โอ้โห อือหือ อือหือมันแอลสตาร์กับไอ้นี่ไปมันแอลสตาร์กับธนู อือ อือ อือ
โอ้ย
เอ้ย
เอาฝึกฝึก
ไอ้เหี้ย
กระสุนกูหมดแล้วไอ้เหี้ย เกลี้ยงจนไม่รู้จะเกลี้ยงยังไงแล้วเนี่ย
เย้ โอ้ย No! แม่งเอ้ย ยังไม่ได้รูทเลย
เข้าตึกนอกก่อน
อยู่ station ไป
มันอย่างยิ่งกูอีกว่ะ
ไม่มีทิชชู
โน่โน่ โน่ขึ้นมาเล่นชั้นสองได้ปะหรือชั้นบนสุดเลยก็ได้
ได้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 
ให้กูแบบตั้งตัวก่อนได้ไหมพวกดีดิ
มาแล้วครับ
ได้
มาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้
หมายวันเนาะ
มันอยู่บนสะพานอ่ะตัวหนึ่งแล้วมียัด
มาแล้วเหรอ
อยู่กับกูตัวหนึ่ง ปลาเข้าตาด แป๊บนึงนะขอปั๊ม
พอแตก
มันลงว่ะมันลงมันลงมันลง
มันมีตัวไปทาง อยู่บ้านนี้
รุดของกูอยู่อะดิพวกมึงอะ
มันมีตัววิ่งไปทางนู้นตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าตีไหน
เฮ้ยโดนเขายับนะเอ้ยโดนเขารับโดนเขารับนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรงนั้นโน่โน่โน่ขวามือ
มันยิงยัด เห็น
หลังหินเยอะเลยเยอะเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่า มีตี้เนี้ยมันไปยังวะ
เข้าหัวเข้าหัว
นู่นนู่นมันโดนตีนู้นยิงมันโดนตีอื่นยิง
โอ้มันออกไปนู่นเลยวะ
อุ้ย
ไกลเลยไปไกลเลย
โอ้ย กว่ากูหมดแล้วอนาเตอร์อีกเหรอ
กลับไปที่เดิมแล้วกันนะไปเราอ่ะ
อยากได้เกาะแบบสุดๆสุดใจ
กูอยากกู อยากได้กระสุนลูกซองแล้วตอนเนี้ย มีปะ มีแต่โบสิกด้วยมี
เอ้ยอะไรมาจากไหนโอ้ยมีอีกเหรอ
เออนั่นแหละคนนั้นแหละยิงกูโน่
เฮ้ยไบร์ทมีเกาะมีเกาะมีเกาะ เดี๋ยวกูเอาไปให้
หมายถึงยาเติมชิวนะ
ใช่ใช่ใช่
กูมี
ไบร์ทอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่เลยที่โอ้โหตรงนี้ก็ฟาร์มหมดแล้วเห็นอนาคตไปหาโน่ดีกว่า
มาไปตรงนู้นกันเดี๋ยวโยนยาเติมชีนแล้วให้ เฮ้ย มา
แล้วมันมีไปละอันติ
แป้งอยู่
ของวอลคิรี่ มีเนิน
แล้วกูเล่นอะไรเนี่ย Sentinel กับโบสิกเยี่ยมไปเลย
เพราะมันเห็นละมันสแกนมามันเห็นกู
โอเค ไหนวะ
เนี่ยข้างใต้ข้างใต้เนี่ย
อ๋อเห็น
Yeah, boy.
ก่อแตกก่อแตกสวย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สามนอกนะ
อีกตัว 84
คนหนึ่งอยู่ตรงนี้ หาไฟ
อ้าวโดนเสือก
เอามาดูข้างหลังยิง ตัวนั้นตายเลยโอ
จิ๊บบนเนินเนี่ย
้ฝั่งตรงข้ามยิง
โอ้กอดแดง
เออกูน็อกไป
ขอรูทก่อนใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้มีกระสุนเขียวอ่อนบอกด้วยนะ
โอ
เฮ้ยข้างบนข้างบน
้
ทิปทิปทิป
เดี๋ยวกูสร้างเกตให้
แป๊บนึงนะขอปั๊ม
แม่งเอ้ย
เข้าวงก็ได้นะ ไม่เข้าวงฝั่งอีกไอ้เหี้ยยาก
โอ้ สายมาโน่
Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks.
ไอ้เหี้ยมันอยู่บนนู้นเลย
กระสุนหมดว่ะไอ้เหี้ย
ยิงมาไกลมาก
เล่นยากสัตว์เลย
ถอยก่อนไอ้เหี้ยหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย แม่งเอ้ย
มีคนชูบด้วย
ไปตึกนู้นมีคนตึกแชมป์อ่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
มันพยายามจะยิงมา
ใส่ลิงก์กูเยอะมากเลยเมื่อกี้รูดแบบ น่าเสียวหน้าขวาน
เข้าวงปะครึ่งวิเอ้ยครึ่งนาที
เราต้องวิ่งไปหามัน
เอ้ยอยากลองกับธนูกูเหรอเอออยากลองกับธนูกูเหรอ
ไปดีไปดี
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่ของอยู่ตรงเนี้ยอยากได้จัดเลย
เอ๊ะของแวกแบบเอ้ยเอาได้นะไบร์ทถ้าตรงนั้นนะถ้ามันเอาได้ เอาได้เอาได้ตรงนั้นเอาได้
วงมาแล้วนะเพื่อน
เออไปทางวงพอดีเรา
คือมันต้องเอาอะโน่มันก็จะ <laughs> มันหมดแล้วอะเดี๋ยวกูจะเอากระสุนไปเผื่อนะมึงเล่นกระสุนอะไรเดี๋ยวกูหยิบให้
ไม่งั้นเราไม่มีของเล่นแล้ว
เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวกูไปเอาก็ได้
ก็คือวิ่งไปหามันนั่นแหละ
ทันไหมเนี่ย
ใช่ยังไงก็ต้องวิ่งไปหามัน
แล้วเจ็ดสควอต
วงมันจบในเมืองอะแมงเป็นเงี้ยแหละ เอ๊ะมันได้ยินเสียงซ้ายมือกู โอ้ยอย่ายิงกู ใจเย็น
ถ้ากูมองไม่ผิดนะ
คนอีกแล้ว
หลังรถอะ
ใช่
คน
เฮ้ยชิบหาย
ส่วนหมดแป๊บนึง มันบิน
เฮ้ยข้างหลังอีกข้างหลังอีกเพียบ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วเป็นอนาเตอร์ด้วยเพื่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ใช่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 
ไอ้ตัวที่มึงยิงอะตายเลย
เราหลบก่อน
มีเสียงปะ
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหน้ามีคนไปข้างหน้ามีคน
มาตรงกูได้ไหมโน่เดี๋ยวกูจะแบ่งให้
ได้ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โดนกูโดนโอ้โห
<laughs> ลุ้นเอา กูว่าเราอาจจะดักตีไอ้ข้างหลังได้นะโอ้โห แม่งดมวงมาเฉย
ยิงยับเลย
มีคนนะ ฝั่งซ้ายอะ ฝั่งที่ไปเล็งอยู่
มันยิงใครวะ
เฮ้ยนี่
หลังรถหลังรถ
หลังรถหลังรถหลังรถ เห็นตัวเดียว
นี่
ตรงนี้อีกคันหนึ่ง
เกาะ70เกาะ70โน่
คันนี้เจ็บแล้ว
ก็แตกน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เฮ้ยโน่คันนั้นเจ็บแล้วคันนั้นเจ็บแล้วเดี๋ยวกูวิ่งไปชาร์จให้
เฮ้ยโน่โน่โน่ออกขวาขวามือคนหนึ่งขวาหนึ่งคนมือ
ก็แตกน็อกหนึ่ง
ช่วยไปก่อน น็อกตายเลย
อู้ตรงนั้นไม่ใช่กอดแดงเหรอวะกล่องแดงๆอ่ะจะไว้ใจได้กะ
เกาะกูเองแหละกูเปลี่ยนมากูโดนยิง
แดงแดง อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้า อยู่บนบ้าน
เออมันอยู่ตรงบ้านกันนะ
มันเล่นหินนี้ไหม
เฮ้ย
มันเล่นหินนี้ปะ
อู้เหี้ยกอดแดง
ใครยิงวะเสียงไอ้ไบยิง
น็อก
สวย
ในรถเข้า
ได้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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตัวนั้นน็อก
ลูกซองนะ
สวยสวย เฮ้ยในรถบิน ในรถจะแตก
ตายตายตาย
สวย reset reset วงจบฝั่งนี้ว่ะ
เหลือสามสควอต
ไอเต็มตี้อ่ะฝั่งตรงข้ามแน่ๆแต่ว่าอีกอันหนึ่งอีกคนหนึ่งน่าจะเศษ
ตรงไหนวะ
กูไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไลฟ์ไลน์แม่งตีเดียวกับใครวะ
ที่เดียวกับคนเนี่ยแหละ
ตรงใต้บ้าน
อ๋อ
รูดกล่องม่วงอยู่ เข้าหัว
โดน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  โดนถือไม้กู โดนอีกโดนอีก
อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะดิน่าจะเป็นตัวเฟดแล้วแบบเนียน
ไม่ใช่ หลังหินนู้นปะ
ไม่อันนั้นครบตี้เหรอ
ไม่รู้นะ
อันนั้นสองคนปะ
เข้าหัว
ไปหายคน หายตี้ไม่เจอดิ
สักหน่อยไหมล่ะ
ได้
ขอแดงนะ
ก็แดงแดงแตกคนนึงก็แตกคนนึง
จะน็อกคนนึง โฮไลซอนโฮไลซอนจะน็อกสวยไว้
โฮไลซอนน็อกโฮไลซอนน็อก
มีคนปั๊มมีคนนึง เกาะทองอีกคนนึงเกาะทอง
ดูแลตัวเองเลยนะโน่กูไปเล่นกับข้าวนะ
ได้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 ดูขอให้พังมา
อีกคนนึงอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยมามีคนมา
เกาะแตกเกาะแตกจะตายแล้ว สวย
โอ้วงมาไอ้เหี้ย
ทัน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 
กูไม่ทันกูปั๊มไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนบนขวาบนขวา
เติมก่อนเติมก่อนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเติมตรงบันไดนี่แหละ
เติมชิลแบตก็ได้โน่ชิลเซล
ไม่ทัน
เฮ้ยมาเปลี่ยนเกาะได้โน่โน่โน่เยี่ยไม่ทันละไอ้สัตว์
ข้างกูตรงที่เดิมเราเลย
เฮ้ย ตรงนี้เกาะจะแตก ปั๊มแป๊บ
ก่อแตก
เอ้าเฟดจริงๆด้วย
มิลาดเหรอ
เออ
ธนูกอด
ไอ้เหี้ยใบไม่ยิงเลยตอนร่วง